สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็มีสาระน่ารู้ มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง อย่ากินไก่สามส่วนนี้ มันอันตราย มีสารพิษ เชื่อหลายคนกินทุกวัน เนื้อไก่นั้นเป็นเมนูโปรดของหลายๆคน แต่หลายๆคนยังไม่ทราบว่าในตัวไก่ที่เราบริโภคอยู่นั้น ส่วนไหนที่เราไม่ควรทาน เพราะมีสารพิษตกค้างอยู่มาก เมื่อทานแล้วอาจจะเกิดการสะสมในร่างกายได้ หากยังไม่ทราบ เรามาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง คอไก่ คอไก่นั้นจะไม่ค่อยมีเนื้อ แต่จะเป็นจุดรวมเส้นเลือดและต่อมน้ำเหลือง อยู่ระหว่างหนังและเนื้อของไก่ ขนาดประมาณนิ้วก้อย ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อไวรัสต่างๆ หากเรารับประทานเชื้อเหล่านี้เข้าไปแล้ว อาจจะส่งผลต่อร่างกายของเราได้ สอง ปีกไก่ ในประเทศจีน มีรายงานข่าวว่าพบไก่ที่ลำตัวมีถึงสามปีก หลังจากข่าวนี้ออกมา ทำให้หลายคนให้ความสนใจกับการใช้สารฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตในไก่มากขึ้น เพื่อเร่งการเติบโต ด้วยเหตุผลนี้ เราจึงควรเลี่ยงบริโภคปีกไก่ ถึงแม้รสชาติของมันจะอร่อยมากก็ตาม สาม หัวไก่ ยิ่งไก่อายุมาก ก็จะมีสารพิษที่หัวมันมากขึ้นด้วย เพราะฟาร์มไก่บางที่ใช้สารเคมีผสมในอาหารไก่ เมื่อไก่กินเข้าไปแล้ว สารโลหะหนักก็จะไปสะสมในสมองของไก่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ